สวัสดีนะคะ มาพบกับแม่มัดอีกคลิปแล้วนะคะ คลิปนี้แม่มัดจะมาทำการกู้เงิน ให้ดูกันเลยนะคะ ว่าพอเราเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะให้ขึ้นว่ายังไงบ้างนะคะ ก็ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ก็เอาไว้ซื้อขนมให้ลูกๆกิน เอาไว้ค่าเช่าห้องนะคะ ค่าผ่อนมอเตอร์ไซค์นะคะ ค่าโทรศัพท์นะคะ ค่า ไวไฟ เนาะ ก็กู้ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ระยะเวลานะคะ การให้กู้เนี่ยเอ่อก็คือผ่อนชำระเนี่ยก็คือ สอง ปีนะคะ ให้กู้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ก็คือสิ้นปีนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เลย คือเราเข้าไปแล้วนะคะ เราเข้าไปที่หน้าเว็บนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท อาร์ โอ นะคะ ดอท ที เอช นะคะ เราเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราก็ไปคลิกตรงที่เป็น อ่า อาชีพอิสระค่ะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ พอเข้าไปปุ๊บของแม่มัดนี่เนี่ย แม่มัดเข้ามาแล้วเนี่ยนะเนี่ยแม่มัดจะทำการเริ่มกู้เลยนะคะ นี่เลยเราเข้าไปปุ๊บเราก็ไปอ่านตรงนี้เลยค่ะสำหรับผู้มีอาชีพอิสระ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับผู้มีรายได้ประจำ ห้าหมื่น บาท แม่มัดเอา หนึ่งหมื่น นะคะ เพราะว่าแม่มัดไม่มีรายได้ประจำแม่มัดเป็นแม่ค้าขายของเล่นนะคะ แม่มัดเป็นแม่ค้าขายของเล่น กู้ หนึ่งหมื่น บาทละการลองดูนะคะว่าจะได้ไหม ตอนนี้พอเราเข้าไปเราก็ไปติ๊กอะค่ะ ไปติ๊กปุ๊บแล้วค่ะ เราก็ทำตามขั้นตอนเลยค่ะ ก็คือใส่อะไรลงไปอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเราไปอ่านเสร็จปุ๊บเราคลิกตรงนี้นะคะ คลิกปุ๊บเนี่ย ข้าพเจ้านะคะ ข้อความตกลงยินยอมนะคะ ในการสมัครโครงการสินเชื่อสำหรับผู้มีอาชีพอิสระ เออ อันนี้ก็เป็นของอาชีพอิสระคือค้าขายไม่มีสลิปเงินเดือน ไม่มีเขาเรียกอะไรคะ ไม่มีใบทะเบียนพาณิชย์ ไม่มี ไม่ได้เสียภาษีอะไรพวกนี้นะคะ เป็นอาชีพอิสระนะคะ หาเช้ากินค่ำนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เราเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเสร็จแล้วก็ไปติ๊กตกลงนะคะ ฉันตกลงนะคะ ข้าพเจ้ายินยอมหรือตกลงอะไรประมาณนี้ ไปคลิกเสร็จปุ๊บนะคะ พอเราไปคลิกเสร็จแล้วเนี่ย อันนี้อ่านไปเรื่อยนะคะ แม่ม้าน่ะไล่อ่านทุกทุกทุกอันนี้เลยนะ ดอกเบี้ยคงที่อะไรพวกนี้ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ ค้ำประกันเงินกู้นะคะ กรณีนะคะ ผู้มีค้างชำระอะไรพวกนี้ไปดูเลยนะคะ เขามีให้อยู่นะคะ มี หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดเก้า ประมาณเกือบเกือบยี่สิบข้อนะคะ ไปอ่านกันดูนะคะ เสร็จแล้วข้าพเจ้าได้อ่านแล้วรับทราบนะคะ และเข้าใจก็เราก็ติ๊กลงไปแล้วเราก็กดลงทะเบียน พอเราลงทะเบียนปุ๊บนะคะ อ่า อันนี้ก็คือแม่มัดเป็นคนที่ต้องกลับมาอีกรอบหนึ่งนะ อ่ะ เรามาเช็คดูก่อนว่าโอเคตกลงไหม พอตอนนี้พอเราลงทะเบียนนะคะ พอเราลงทะเบียนแล้วเนี่ย อ่า เดี๋ยวนะคะ พอจะที่มันจะมาถึงหน้าลงทะเบียนนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า พอเราลงทะเบียนปุ๊บมันขึ้นมาแล้ว เราก็ใส่เลขบัตรประชาชน นะคะ ใส่บัตรประชาชนของเรานะคะ ใส่คำนำหน้าชื่อ ชื่ออะไรนาย นางสาวอะไรพวกนี้ นาย นาง นางสาวอะไรพวกนี้ก็ใส่ลงไป พอเสร็จแล้วเราก็ใส่รายได้ต่อเดือนเราเท่าไหร่แล้วค้าขายได้เท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่บัญชีของธนาคารออมสินเผื่อเรียกนะคะ ใส่เลขที่บัญชีไปเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เดี๋ยวแม่มัดนี่มาใส่ให้ดูเลยนะคะ ที่แม่มัดมีบัญชีของออมสินอยู่นะ เพราะว่าเคยซื้อสลากไง สลากออมสินนะคะ นี่เลย เสร็จแล้วพอเราใส่เสร็จแล้วเรากดลงทะเบียนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูของแม่มัดจะผ่านไม่ผ่าน นะคะ ของแม่มัดจะผ่านหรือว่าไม่ผ่าน โอ้ยลุ้นเหมือนกันนะ อยากได้หมื่นหนึ่งเหมือนกัน เอาไว้ซื้อขนมซื้ออะไร เอาไว้ใช้ได้อะหมื่นหนึ่งอะ เพราะว่าต้องปลอดดอกเบี้ยไปหกเดือนกว่าจะไปจ่ายอีกทีก็ใกล้ๆปีใหม่ปีหน้านู่นนะคะ อ่ะก็ใกล้ๆสิ้นปีเนาะ ก็ยาวไปหน่อยก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ หมื่นบาท หนึ่งหมื่นบาทนี่ก็โอเคแล้วดอกเบี้ยนะคะ อ่า สิบ สิบ สิบบาทนะคะ ต่อเดือนก็ถือว่าโอเคนะคะ อ่ะละค่ะ ปึ๊บ นี่เลยค่ะนะคะ ของแม่มัดนะคะ พอเราลงทะเบียนไปแล้วนะคะ ไม่แล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้ก็คือไม่ผ่านนะคะ ไม่สามารถลงทะเบียนได้ ขออภัยคุณสมบัติของท่านไม่ตรงตามเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด เพราะอะไรนะคะ แล้วถ้าขึ้นแบบนี้ทำยังไงนะคะ แม่มัดก็โทรไปที่ธนาคารเลยค่ะ เบอร์นะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้านะคะ โทรไปเบอร์นี้เลยนะคะ โทรไปแล้วนะคะ ก็รอสายนานนิดนึงนะคะ แล้วก็แม่มัดก็เขาบอกว่าให้แม่มัดเนี่ย แม่มัดโทรไปเรียบร้อยแล้วนะ ให้แม่มัดเข้าไปที่สาขาตลาดวงศกรให้ไปเช็คอีกรอบนึงนะคะ อันนี้คือของแม่มัดนะ ของคนอื่นก็ไอ้นี่ พอตอนนี้เอาเรามาคุยกันเรื่องคนที่ผ่านดีกว่า พอผ่านปุ๊บเนี่ย เขาก็จะมี เอส เอ็ม เอส นะคะ มาให้เราเพื่อทำนำเอกสารดังนี้นะคะ ให้เราไปธนาคารให้เราเตรียมเอกสาร ก็คือบัตรประชาชนนะคะ สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ บัญชีเงินฝากออมสินนะคะ ใบรับได้รับผลกระทบถ้ามี ก็หมายพวกใบที่ว่าเขาสั่งปิดตลาดอะไรพวกนี้ถ้ามี ถ้าเราเป็นขายตลาดนัดไม่มีก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเคยเป็นลูกหนี้เก่าแล้วเราเคยค้างชำระของออมสินเนี่ย ต้องมีการที่ว่าเราเขาเรียกว่าใบปรับให้เราเป็นลูกค้าที่ดีแล้ว เหมือนจ่ายตรงแล้วนะคะอ่าตัวนี้ก็คือเหมือนไม่ติดแบ็คลิสต์อะไรประมาณนี้ ส่วนคนที่ติดแบ็คลิสต์นะคะ แม่มัดก็ถามธนาคาร ธนาคารก็ยิ้มยิ้มก็ยังไม่รู้ยังไม่มีคำตอบนะคะ อันนี้คือคนที่ผ่านแล้ว ธนาคารให้ เอส เอ็ม เอส มา เพื่อที่จะเอาเอกสารไปยื่นที่ธนาคาร พอไปยื่นเสร็จแล้วนะคะ รอ เอส เอ็ม เอส จากธนาคารอีกรอบนึงนะคะ ว่าท่านได้รับหรือไม่ได้ ถ้าเกิดว่าท่านได้แล้ว ธนาคารจะโอนเงินให้ท่านภายในสามวันทำการ นะคะ จะโอนเงินให้ท่านหลังจากที่ท่านผ่านเกณฑ์ทุกอย่างแล้ว ภายในสามวันทำการ เพราะฉะนั้น นะคะ ท่านเนี่ยจะต้องไป ลงทะเบียนออนไลน์ไว้ก่อน ลงทะเบียนเสร็จ ท่านเตรียมเอกสาร รอ เอส เอ็ม เอส มา เตรียมเอกสารไปยื่นให้กับธนาคาร ยื่นธนาคารเสร็จ รอ เอส เอ็ม เอส ถ้า เอส เอ็ม เอส เข้าท่านผ่าน สามวันทำการท่านจะได้รับเงินตามนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็ พอเราได้ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยจะเอาไปใช้อะไรก็สุดแท้แล้วแต่ท่านเลยนะคะ ก็ขอให้ได้มีเงินเอาไว้นะคะ ได้ทั้งเยียวยา ห้าพัน ขอให้กู้เงินผ่าน ไม่ได้สนับสนุนให้เป็นหนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ ทุกคนอ่ะแม่มัสเชื่อว่าร้อยละแปดสิบไม่มีใครหาเงินได้อะตอนนี้แม่ค้าพ่อค้าเนี่ยเงียบคนมาเดินตลาดก็ซื้อแต่กับข้าวซื้อแต่ของกินอะไอของเล่นให้ลูกหรือไม่มีพาเด็กมาเดินตลาดอะค่ะตอนนี้นะคะแล้วขายไม่ได้ด้วยนะคะขายขายไม่ได้ด้วยตลาดไม่ให้ขายนะคะตอนนี้ให้ขายแต่ของกินที่ซื้อกลับบ้านเท่านั้นนะคะเอาละค่ะแม่มัดก็มาบอกแค่นี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกด subscribe นะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่มัดหน่อยนะคะเดี๋ยวแม่มัดจะนำคลิปดีๆมาเดี๋ยวแม่มัดจะต้องไปคุยกับธนาคารให้รู้เรื่องด้วยไปละค่ะบ๊ายบาย